นี่ก็เคลื่อนออกมาต่อบั้งไฟสิบล้านเอาเลยครับ ฐานว่างครับ อาพี่เลี้ยงลงฮอดพื้นกะหางเครื่องเฮาเชิญครับ
บั้งไฟสิบล้านนะคะจะจุดแล้วนะจ๊ะ มีหางเครื่องด้วย โอ้ย โอ้ย มีหางเครื่องเขาเอิ้นหางเครื่องนะคะเขาบอกว่ามีหางเครื่องด้วยก่อนจะจุด บั้งไฟสิบล้านนะคะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะพี่น้อง มีบั้งไฟสิบล้านนะคะ นะคะก็จะมีหางเครื่องที่ขึ้นไปนะคะที่ขึ้นไปขึ้นไปแต่ละดอกน้อยๆนี่เขาเอิ้นหางเครื่องนะคะนี่เขาเป็นหางเครื่องค่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็นนะคะเกิดมานะคะเพิ่งมานะคะ ว้าวโอ้ ยังไม่ขึ้นนะคะ สิบล้านกำลังจะขึ้นนะคะ โอ้โหสุดยอดไม่เคยเห็นนะคะแต่บั้งนี่จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห โอ้บั้งไฟสิบล้านค่ะนี่ก่อนจะจุดก่อนสิจุดบั้งไฟสิบล้านนะคะนี่ โอ้ my god โอ้โห บั้งไฟแสนเอ้ยบั้งไฟสิบล้านนะคะเทพเวลานะคะเทพเวลานะคะ โอ้ หางเครื่องยังไม่เสร็จเลยหางเครื่องยังไม่เสร็จเลยโอ้นะคะหางเครื่องนะคะหางเครื่อง โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหหางเครื่องรุดจอก็มีนะคะ โอ้ โอ้ยมืด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นบ่เคยฟังบ่เคยฟังตื่นเต้นหลาย โอ้ยกะ เออ บั้งไฟสิบล้าน โอ้โห โอ้ อืม อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
คุณบุญธรรม เลิศสงคราม ลุยเขาเทพเวลาขอทีมงานจงโชคดี สาม
อ้าวสาม
สอ ง
สิบ
หนึ่งไป
พระเอกของเรา บอกไฟเลย สุดยอดเลยคือไม่แตกเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ
บุญ
โอ้โห
บุญธรรมสู้สงครามครับผมขอบคุณทางทีมงานของ
อ่าดูดูดูค่ะข้างบนข้างบนข้างบน
เทพเวลา
ไหนล่ะหาไม่เจอ
สิบล้านลุยเขา
ไหนล่ะ
ห้าสิบคะแนน ของใหญ่มันก็อยากย่อยแน่ครับพี่น้อง เทพเวลา คุณบุญธรรม
สุดยอด
สู้สงคราม
ก่อนก่อนสิขึ้น ก่อนสิขึ้นก็มีหางเครื่องนะคะที่เขาจุดบุ่มปังบุ่มป่อมบุ่มป่อมนะคะหางเครื่องนะคะสุดยอดนะคะไม่เคยเห็นไม่เถื่อนะคะ โอ้ไม่เคยเห็นค่ะ ว่าเป็นบังบังไฟสิบล้านนะคะแต่ว่าขึ้นว่าเป็นบังไฟแสนสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดของเขาอีหลีค่ะบั้งไฟยโสธรนะคะของเลิงนกทาค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ ตอนนี้นะคะ สุดยอดอีหลีค่ะ